เดี๋ยว ขอสองขอสองอย่าลัดอย่าลัดโอ้หนึ่งคิวไปอีกหนึ่งคิวปุ๊กปุ๊กปุ๊กอีกสองคิว <laughs> ดักลาดบูลเล็ตมาดิอย่าอย่ายึดเดี๋ยวเรายืนชาร์จตรงนี้กันชาร์จไปสักพักหนึ่งให้โอ้โหไม่ถึงปะวะไม่ถึงวะ เฮ้ยถึงถึง <laughs> เมื่อกี้เดินมาเองนะครับผมอยู่เดินมาเฉยเลย กัปตันเหรอกัปตันใช่ไหมกัปตันต้องเจอกับลูกเรือหน่อย <laughs> แรงเกินแรงเกินดูนะครับโอ้เดี๋ยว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 ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่นะครับได้เรื่องอยู่ก็ขอกราบสวัสดีชาวเกม One Piece Bounty World อยู่ในช่องของอ๋องฮ่องเต้ผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่เป็น limited ไปแล้วผมตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะนานมากๆนั่นก็คือดักลาสบูลเล็ตหรือว่ากลุ่มของราชาโจรสลัดนี่กลุ่มพวกนี้ <laughs> เป็นเออหนึ่งในอดีตของกลุ่มราชาโจรสลัดครับผมก็คือโกดีโรเจอร์เองเขาก็จริงๆครับผมเขาเป็นนี่ครับนี่เลย เออกลุ่มโจรสลัดโรเจอร์อดีตกลุ่มโจรสลัดนะครับผมก็เป็นตัวละครที่เออเป็นกับตัวละครในอนิเมะของ One Piece Stampede ผมเป็นตัวละครที่นานแล้วมันมาแบบน่าจะหลายปีแล้วผมงั้นเราดู skill เข้าของดักลาสบูลเลตดีกว่าผม skill แรกก็คือหมัดฮาคีใช้ต่อสู้ผม skill พลังโจมตีอยู่ที่ห้าร้อยเก้าผมพลังโจมตีลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ และระยะของผลอยู่ที่ ยี่สิบ วินาที cooldown ก็ค่อนข้างที่จะไว้ผม ยี่สิบสอง วินาทีครับผมต่อไปคือ skill ที่สองคือจะช่วยลบให้หายไปในหมัดเดียวแล้วกันแบบไม่ได้ชาร์จขั้นที่หนึ่งครับผมก็ skill พลังโจมตีอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบสี่อัตราการเกิดตัวสั่นอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะของผลตัวสั่นนั้นอยู่แค่ห้าวินาทีครับผมถ้าเกิดสมมติว่าแบบชาร์จสมบูรณ์ก็คือ skill พลังโจมตีแรงถึงแบบเจ็ดร้อยหกสิบสี่นะอัตราการเกิดตัวสั่น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ระยะของผลสั่นอยู่ที่ห้าวินาทีและที่สำคัญถ้าเกิดชาร์จเต็มเขาจะฟื้นฟูพลังชีวิตอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเอ็ด cooldown ค่อนข้างสี่สิบสี่วินาทีครับผมก็ค่อนข้างที่จะ cooldown นานนิดนึงครับผมคุณสมบัติติดตัวของดักไลท์เดอคือความเสียหายที่ได้รับลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่มีพวกอยู่ในเขตสมบัติทีมตัวเองอยู่ ใช่ป่าวะตึกตึกโอเคใช่ครับผมไม่ล้มแต่มึนงงเมื่อเมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในเขตสมบัติทีมศัตรูพลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเมื่อใช้ skill สองครับผมก็เมื่อใช้ skill นี้ผมเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีเอ่อ skill เอ้ยเขาจะเพิ่มโจมตีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่า combo ก็จะเป็น skill เอ่ออันนี้ไปก่อนแล้วก็ตามด้วยหมัดหมัด skill หนึ่งนะครับอ่าก็ ขอโทษก็ลองไปเออคิดดูครับผม ความเสียหายที่ได้ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อพลังชีวิตมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะไม่เสียการทรงตัวสั้นเมื่อทำให้ศัตรูล้มลงครับผมโอเคครับผมงั้นเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับว่าดักลาสบูลเลตในปัจจุบันนั้นจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ว่ามันเล่นได้ไหมมันก็รู้สึกว่าอาจจะเปรียบไม่ได้มากครับผมเพราะว่าผมเล่นใน rank ของเออบีบอผมก็อาจจะเป็นเล่นการแบบว่าให้หายคิดถึงนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่า เออและระหว่างนี้ผมลืมบอกไปครับผมตอนที่ผมพูดเออตอนที่แนะนำครับรหัสนี้เป็นรหัสของ เอฟ ซี ผมนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ผมก็ขอบคุณน้องคนนี้มากที่เออให้รหัสนี้มาเออรีวิวผมสำหรับบางทีผมก็อาจจะลืมนะครับแต่ผมก็ไม่ลืมที่จะเออคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะว่าเออคนนี้เป็นเจ้าของรหัสนะผมก็ให้เครดิตเขากันนิดนึงนะผมเอาละมาดูดักลาสบูลเล็ตกันเลยดีกว่าครับผม skill ผมมองว่าน่าจะใช้ skill ไอ้ skill หมัดไปก่อนนะไม่แน่ใจไม่ก็ไอ้ไม่ก็ skill ไอ้ที่มันทุบพื้นอ่ะ เพราะว่าเมื่อใช้เสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ skill ไอ้หมัดหนึ่งตรงต่อมันจะแรงมากมากเลยนะมาดิอุ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้โหลูฟี่โอนิงาชิมะเราไปดีกว่าครับเราสู้เขาไม่ไหว อยากรู้ว่าโซโลเดสกับดักลาสบูลเล็ตใครจะชนะ มาดิมาดิชาร์จก่อนชาร์จก่อนโอ้เรียบร้อยอย่างนี้อย่างนี้ไม่ถึงนะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง เนี่ยเสร็จปุ๊บอุ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน มาดิสิบวิใช่ไหมหนึ่งสองสามอื้อหือ <laughs> ทีเดียวร่วงเลยนะเป็นมะม่วงเลยมานี่นี่ เอาชาร์จนี่ก่อนชาร์จนี่ก่อนดึงธงไปก่อนดึงธงไปก่อนเมื่อกี้ทีเดียวแบบอ่าอะไรวะโซโลเดสร่วงไปเลยนะ จริงแฮมมันต้องแบบมันต้องไอ้นี้ก่อนมันต้องชาร์จก่อนแล้วก็ตามด้วย skill ต่อย วี เอส เอส มานี่มานี่อืมอุ้ยอ้าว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 ลูกเรือลูกเรือเหรอเออไม่ใช่ลูกดิลูกราชาโจรสลัดเหรอมานี่มานี่โอ้ยคอเตอร์เลอร์โอ้โหยังโดนว่ะเฮ้ย ยังมานี่อ้าวนายจะไปไหนล่ะเพื่อนอืมอืมอืมเรียบร้อยสองทีร่วง ชาร์จธงก่อนดีกว่าครับชาร์จธงเก็บธงก่อนมาดิอึแล้วดูหน้าบูลเลตตอนดึงธงดิอ่าอ่าอ่า <laughs> อุ้ยมีเราต้องไปฝั่งนู้นนะครับผม เหมือนธงกลางจะมีปัญหาครับผมอ้าวเจอกราฟแฮะกราฟมานี่เราต้องชาร์จโอ้โหแต่เขาติดบูนนะ เดี๋ยวเรายืนชาร์จตรงนี้กันชาร์จไปสักพักหนึ่งให้โอ้โหไม่ถึงปะวะไม่ถึงวะ เฮ้ยถึงถึง <laughs> เมื่อกี้เดินมาเองนะครับผมอยู่ดีเดินมาเฉยเลยเมื่อกี้หมื่นกว่านะเมื่อกี้แบบ <laughs> บ้าคลั่งเกินมันแรงมากนะดักลาสบูลเลตถ้าเกิดชาร์จเต็มนะ แล้วก็เห็นป่ะเราก็จะได้ buff พลังโจมตีขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวิถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะใช่ป่ะสามสิบหรือยี่สิบนี่แหละอู้ขอต่อยสามเลยป่ะต่อยสามโชว์เด็กๆไปหน่อยอุ้ยโอ้โหต่อยสองแล้วแต่ไม่ตายมาดิมาใหม่มาใหม่มามาใหม่ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อยได้หนึ่งคิวนะครับผมอะไรจะจับกุมเหรอจะจับกุมเหรอจะจับกุมเหรอเพื่อนอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยอีกสองคิวใจเย็นครับโอ้โหดักลาสบูลเลตนี่มันก็โหดนะเราต้องค่อยๆเรียกผม โอ้โดนหมัดโอลาโอลาไปดิถอยดีกว่าถอยดีกว่าสู้ไม่ไหว หมัดโอลาโอลานี่แรงเกินดึงธงดีกว่าเพื่อน เราเราสู้ลูฟี่โอนิงาชิชิมะไม่น่าไหวนะ เอ้าโอ้โหเกือบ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 ถอยดีกว่าถอยดีกว่าเฮ้ยชาร์จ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 แล้วก็ตูมโอเคมีใครโดนมีคนโดนขอขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอสองขอสองอย่าลัดอย่าลัดโอ้หนึ่งคิวไปอีกหนึ่งคิวปุ๊กปุ๊กปุ๊กอีกสองคิว <laughs> ดักลาดบูลเลตมาดิอย่าอย่ายึดธงไม่ยึดธงครับไม่ยึดธงครับ มาดิมาดิอุ้ยหมัดลีโอว่ะแต่แต่แต่พอดีว่าเออดักลาดบูลเลตมันไม่ใช่ตัวเก็บ stack นะมันอาจจะเออลีโออาจจะทำอะไรบูลเลตไม่ค่อยได้เท่าไหร่อุ้ยจะชนะเหรอเพื่อนเดี๋ยวถอยก่อนใจเย็นใจเย็นขอขอขอลูฟี่ก่อนขอลูฟี่ขอลูฟี่ขอลูฟี่โอ้โดนโดนหมัดโอลาโอลาโอ้ ตายแต่ก็อีสิโอ้โหค่อนข้างที่จะบ้าคลั่งมากเลยนะดักลาสบูลเลตเนี่ยถือว่าใช้ได้ผมเกมนี้งั้นเราไปดูเกมหน้าดีกว่าครับว่าดักลาสบูลเลตในในในการเล่นครั้งครั้งต่อไปจะเป็นยังไงกันบ้าง นี่ก็คือเกมที่สองของเราผมรอบนี้เราเจอกับโกดีโรเจอร์ครับผมมองว่าดักลาสบูลเลตในปัจจุบันน่าจะเล่นยากมากๆเพราะว่าแค่เจอโรเจอร์ปาดทีเดียวก็น่าจะร่วงแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่แบบมันเป็นตัวละครที่เก่าแล้วเพราะว่าน่าจะไม่มีการตายครับอาจจะเล่นยากด้วยนี่คือสิ่งที่น่าสำนี่นี่คือสิ่งที่ต้องคิดวิเคราะห์ครับผมอีกอย่างคือดักลาสบูลเลตนี่ไม่มีตัวละครให้สุ่มแล้วนะเออมันไม่น่ามาแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นตัวละคร limited ไปแล้วน่าเสียดายนะถ้าเกิดตอนนั้นผมยังเล่นอยู่น่าจะได้ดักลาสบูลเลตไปแล้ว <laughs> ปะดูกันต่อ มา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 ดีมาดีมีตัวจะมาไหมไม่น่ามีนะมีปะโอ้มีครับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตเอ้ยเราก็เราก็เป็นเออแบบเราก็เป็นแบบว่าอะไรอะเคยอยู่ในเรือนายนะมาดิชาร์จรอเลยครับชาร์จรอชาร์จรอไม่ล้มแต่มึนงงใช่ปะ skill นี้เอ้ยอะไรอะต่อยอะไรของเองนะเพื่อนอุ้ยงานเขาแล้วตายปะเนี่ยอู้เกือบตายนะครับเกือบอุ้ยตายปะวะไม่ตายไม่ตายมาดิมาดิต่อยกับตันตัวเองต่อยกับตันตัวเองมาดิถอยไปเพื่อนเดี๋ยวถอยเองจัดการอู้อู้โรเจอร์ลี่เหรอโรเจอร์ลี่เหรอมาดิอู้เดี๋ยวถอยก่อนสู้ยากนะอุ้ยยายายาสู้ยากสู้ยากแต่ก็แต่ก็สู้ได้อยู่เอ้าโดนล้าอะไม่เป็นไรหรอกแล้วก็อุ้ยเอ้าสวยแล้วใจเย็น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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาดิมาดิมาดิหมัดหาคิวเรียบร้อยอีกยี่สิบไปต่อค่อนข้างที่จะ cooldown นานนะไอ้ skill skill ที่มันต่อยพื้นอะค่อนข้างจะนานนิดนึงแต่ว่าแรงมากแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยดึงธงก่อนดีกว่าดูหน้าบุลเลตดึงธงดิ <laughs> ไปธงกลางดีกว่าเพื่อนไป let's go ลุยลุยลุยธงกลางนี่มีตัวอะไรอยู่โอ้โหโกดีโรเจอร์อีกแล้วโกดีโรเจอร์มานี่กูโดนแชมเปิลอุ้ยตายไปเนี่ยเอ้ยขอเก็บเลือดก่อนดีกว่าขอเก็บเลือดก่อนขอเก็บเลือดก่อนโอเคได้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ใช้ skill warp ไปหาเลยนะอะไรเอ้ยลืมไปหนวดขาวมันไม่สั่นหนวดขาวมันไม่สั่นมาดิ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  <laughs> กระแทกเขาเรียกกระแทกไปกันต่อไปกันต่อลุยลุยเอ้ยไปด้านหลังดีกว่าด้านหลังน่าจะมีอะไรดีๆเนี่ยอยากต่อยสักโอ้โหโอ้โหนี่มันก๊อตอู้ซบยุคบุกเบิกนี่ว่าโอ้หมัดเดียวจอดครับวิ อาร์ เอส มานี่ S มานี่มานี่เคาน์เตอร์ดิเอ้ยโอ้ตีทีละสี่ตีทีละสี่จะรอดไหมเนี่ยอืมตีทีละสี่แล้วจะรอดไหมล่ะครับก็ easy เดี๋ยวไปดึงธงต่อไปเหมือนเหมือนผมมาตบบอดอะแต่นี่คือเล่น rank ใน rank B ครับผมก็เอาไว้ดูขำๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่น rank จริงๆน่าจะยากครับผมสำหรับดันลาบุลเลตนะเพราะว่ามันไม่มีการตายน่าจะโดนโรเจอร์ทีเดียวก็น่าจะร่วงแล้วนะมาดิพูดถึงโรเจอร์โรเจอร์ก็มาเลยมาสิมาสิมาสิโอ้เรียบร้อยเอ้ามาดิกัปตันเหรอกัปตันใช่ไหมกัปตันต้องเจอกับลูกเรือหน่อย <laughs> แรงเกินแรงเกิน เพราะว่าเมื่อเราใช้ skill สองใช่ไหมครับอ่าจะทำให้ skill พลังโจมตีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะได้ buff พลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบหรือยี่สิบวะลืมแล้ว วิอีกเวลาไม่กี่นาทีแล้วก็จะ easy แล้วผมมาดิเหมือนจะมีเอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะมามาเป็นสิ่งที่เราเสียเปรียบด้วยนะครับแต่เราก็ใช้หมัดเดียวจบ ไม่โดนแบบอืมอืมอืมตายตายเลยไม่ทำทำอะไรเลย yes โอ้โห easy เกิน ก็จบแล้วสำหรับดักลาสบูลเลต ก็จบไปแล้วผมสำหรับการเล่นดักลาสบูลเลตในยุคของปัจจุบันครับผมผมก็ยังมองว่าดักลาสบูลเลตน่าจะเล่นยากมากๆในยุคปัจจุบันเพราะเขาไม่มีการตายและแถมตอนนี้ก็เป็นโรเจอร์ของเซิร์ฟด้วยครับและอีกอย่างดักลาสบูลเลตเป็นธาตุที่เสียเปรียบกับโรเจอร์ครับก็อาจจะไม่แนะนำในการลง rank เท่าไหร่ครับผมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอย่างมากมายแล้วก็รหัสนี้ก็เป็นของน้องมิวสิกนะครับผมผมก็จะขึ้นเครดิตท้ายคลิปให้อีกรอบหนึ่งครับผมก็ช่วงนี้ผมจะพยายามอันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมดองไว้นะครับผมก็จะพยายามทำคลิปให้ได้เยอะที่สุดก่อนครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะทำเออเขาเรียกว่าทำ Discord ซะส่วนใหญ่ครับผมก็สำหรับใครที่อยากเข้า Discord ก็ใต้ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้ผมสำหรับวันนี้ใต้ยอองเต้ขอไปก่อนนะผมถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาทีนี้ผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม